สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่การรอคอยกว่า สามสิบเอ็ด ปี ในการที่จะทำให้เมืองโบราณศรีเทพ เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ซึ่งทาง UNESCO ค่ะได้ประกาศขึ้นทะเบียนในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ สี่สิบห้า ณ กรุงริยาดราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียค่ะ จากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ สี่สิบห้า ณ กรุงริยาดราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย โดยองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือ UNESCO ได้ประกาศให้เมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกแห่งใหม่ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กรุงริยาดราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียค่ะ ทำให้ปัจจุบันประเทศไทยมีแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมรวม สี่ แห่ง ได้แก่ นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย กำแพงเพชร แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี และล่าสุดเมืองโบราณศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นมรดกโลกแห่งที่สี่ โดยประเทศไทยนะคะได้นำเสนอเมืองโบราณศรีเทพบรรจุอยู่ในบัญชีเบื้องต้นมรดกโลก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้นำเสนอรายงานฉบับสมบูรณ์เพื่อขึ้นทะเบียนแหล่งมรดกโลกต่อ UNESCO ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมพื้นที่นำเสนอขึ้นทะเบียนมรดกโลกจำนวน แปดร้อยหกสิบหกจุดสี่เจ็ดหนึ่ง เฮกตาร์ หรือประมาณ ห้าพันสี่ร้อยสิบห้า ไร่ ประกอบไปด้วยแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม สาม แหล่ง มีความเกี่ยวเนื่องและสัมพันธ์กันทางวัฒนธรรม มีความครบถ้วนสมบูรณ์ และคงความเป็นของแท้ดั้งเดิมประกอบไปด้วย เมืองโบราณศรีเทพ โบราณสถานเขาคลังนอก และโบราณสถานถ้ำเขาถมอรัฐ ทั้งนี้เหตุผลที่ทำให้เมืองโบราณศรีเทพได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกเนื่องจากคุณค่าอันโดดเด่นเป็นสากล กล่าวคือเมืองโบราณศรีเทพเป็นเมืองสำคัญสมัยทวาราวดี อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบหก หรือประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีค่ะ แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการสำคัญทางประวัติศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงเวลาดังกล่าว เมืองโบราณศรีเทพมีรูปแบบผังเมืองที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ภายในเมืองประกอบไปด้วยศาสนสถานมากกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง แห่ง มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมเป็นของตนเอง ที่เรียกว่าสกุลช่างศรีเทพ หลักฐานที่พบจากเมืองโบราณศรีเทพ แสดงถึงความผสมผสานของศาสนาและความเชื่อ ทั้งศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทและมหายาน ที่รับจากประเทศอินเดีย ปรับเปลี่ยนและพัฒนาเป็นรูปแบบเฉพาะ ภายใต้วัฒนธรรมทวาราวดี ที่เจริญรุ่งเรืองในภาคกลางของประเทศไทย ในช่วงเวลาดังกล่าว โดยเมืองโบราณศรีเทพนะคะ ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ภายใต้คุณค่าตามเกณฑ์ของ UNESCO ประกอบด้วย เกณฑ์ข้อที่สอง แสดงถึงความสำคัญของการแลกเปลี่ยนคุณค่าของมนุษย์ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หรือพื้นที่ในวัฒนธรรมใดๆของโลก ผ่านการพัฒนาด้านสถาปัตยกรรม หรือทางเทคโนโลยี การวางแผนผังเมืองหรือการออกแบบภูมิทัศน์ เกณฑ์ข้อที่สาม เป็นพยานหลักฐานที่ยอดเยี่ยม หรือหาที่เสมอเหมือนไม่ได้ของประเพณีวัฒนธรรม หรือวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่ หรือสูญหายไปแล้ว การที่เมืองโบราณศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนี้ นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ซึ่งเป็นเจ้าของมรดกวัฒนธรรม และยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลกค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประชุม ยู เอ็น จี เอ ครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ณ นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ได้โทรศัพท์ไปแสดงความยินดีกับทางคณะผู้แทนไทย ที่เดินทางไปประชุมคณะกรรมการมรดกโลก ครั้งที่ สี่สิบห้า ณ กรุงริยาด ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย และฝากแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ